เที่ยงนี้กินอะไรดี
เฮ้ย
โอ้ยน้องเบนถอนหายใจอะไรกันขนาดนั้นเนี่ย
โหก็ช่วงเนี้ยเบนทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักอย่างเลยค่ะพี่ปูนิ่ม งานก็เยอะ เงินก็ไม่ค่อยมี ยิ่งความสัมพันธ์นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ พังไม่แพ้กันเลย สิ้นปีทั้งที นึกว่าจะมีเรื่องดีๆแบบคนอื่นเขาบ้างอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะน้องเบนพี่อะเชื่อว่าคนดีๆอย่างน้องเบนเนี่ยยังไงก็จะได้เจอสิ่งดีๆแน่นอนนะ
เบนจะได้เจอจริงๆเหรอคะ
เอาเจอจริงๆสิเนี่ยเลิกทำหน้าเศร้าได้แล้วปะไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่อะจะพาไปกินอาหารเสริมดวงอร่อยๆปลอบใจน้องเบนดีมะ
มีด้วยเหรอคะอาหารเสริมดวงเนี่ยมุกหลอกเด็กกินข้าวหรือเปล่าคะเนี่ยพี่ปูนิ่ม
เอาพี่พูดจริงๆไม่ได้หลอกเลย เห็นน้องเบนเป็นแบบนี้เนี่ยพี่ก็เลยว่าจะพาไปกินโซบะปลอบใจสักหน่อย
โซบะเหรอคะแต่ว่าเบนไม่ได้อยากมีชีวิตยืนยาวสักหน่อยนะพี่ปูนิ่มอยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นต่างหาก
เอาไม่รู้อะไรซะแล้ว นอกจากความเชื่อที่เขาเชื่อกันว่ากินโซบะเนี่ยจะช่วยให้อายุยืนยาว คนญี่ปุ่นเนี่ยเขายังมีความเชื่ออีกว่าการกินโซบะเนี่ยโดยเฉพาะในวันสุดท้ายของปีจะช่วยตัดขาดสิ่งไม่ดีในปีนั้นออกไปด้วยนะ เพราะว่าเส้นโซบะเนี่ยมีลักษณะขาดง่าย อีกทั้งยังมีสารอาหารที่ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายด้วยนะน้องเบน
โหจริงเหรอคะ
เอ้าจริงสิ นอกจากเส้นแล้วเนี่ยเครื่องเคียงอย่างต้นหอมญี่ปุ่นซอยก็ให้ความหมายที่เป็นมงคลเหมือนกันนะ
ให้ความหมายว่าอะไรเหรอคะพี่ปูนิ่ม
อ๋อ ก็ให้ความหมายว่าจะทำให้จิตใจสงบสุข เพราะว่าต้นหอมในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยออกเสียงว่าเนงิซึ่งใกล้เคียงกับคำว่าเนงุที่แปลว่าการมีจิตใจที่สงบนั่นเอง
หูอย่างนี้ถ้าเบนกินเนี่ยก็จะมีทั้งสิ่งดีๆแล้วก็จิตใจสงบด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้เนี่ยเบนควรกินโซบะแบบไหนเหรอคะพี่ปูนิ่มมันต้องเป็นแบบเมนูพิเศษของมันหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ต้องเลยน้องเบนจะเป็นโซบะร้อนโซบะเย็นจะแบบดั้งเดิมหรือฟิวชั่นก็กินได้หมดเลยแต่น้องเบนเนี่ยต้องกินให้หมดห้ามเหลือเด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพรที่เราขอไปเนี่ยก็จะไม่ส่งผลสำเร็จนะ
อย่างนี้นี่เองงั้นง่ายมากเลยค่ะพี่ปูนิ่มเรื่องกินให้หมดไม่ให้เหลือเนี่ยเบนทำได้อยู่แล้วงั้นวันนี้เนี่ยไปกินโซบะกันก็ได้ค่ะลองดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรว่าแต่เราจะไปกินที่ไหนกันเหรอคะ
พี่เนี่ยมีร้านที่รู้จักอยู่สองร้าน ร้านแรกเนี่ยชื่อว่าซางามิ เป็นร้านโซบะเส้นสดอยู่ชั้นเจ็ดที่เซ็นทรัลเวิลด์ร้านนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถันสุดๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเลือกใช้เมล็ดบัควีทที่ถูกปลูกอย่างดีจากฮอกไกโด นำมาโม่ด้วยหินโม่แป้งให้เห็นกันจะๆบริเวณหน้าร้านเลย แล้วเขาเนี่ยก็คัดเอากากแล้วก็เปลือกเนี่ยออกจนหมดเลยนะ เหลือไว้เฉพาะแป้งสีขาวที่ได้จากแก่นกลางของเมล็ดเท่านั้น ก่อนที่เขาเนี่ยจะนำไปนวดด้วยมือจนได้แป้งโซบะเนื้อเนียนเข้ากัน
โอ้
พี่เนี่ยไปลองกินมิโซกะโซบะของเขามา อร่อยสุดๆเลย กลิ่นหอมอ่อนๆของเส้นสดๆที่เพิ่งถูกนวดเนี่ยเข้ากันกับซอสทัตสึยุและก็ซอสงาขาวที่ให้รสชาติหวานอมเปรี้ยวกำลังดี กินเพลินๆไม่รู้ตัวเลยแหละว่าหมดเมื่อไหร่
หุยน่ากินนะพี่ปูนิ่มเบนยังไม่เคยลองโซบะเส้นสดเลยนะคะน่ากินสุดๆไปเลยว่าแต่อีกร้านนึงเนี่ยร้านไหนเหรอคะยังจำเป็นอยู่ไหมคะเนี่ย
<laughs> มีมีอีกร้านหนึ่งร้านนี้เนี่ยชื่อว่ามิซูโมริอยู่ตรงซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม ร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นร้านโซบะรสชาติดั้งเดิมซึ่งความพิเศษของร้านเนี้ยอยู่ที่การนวดแป้งนะน้องเบน
นวดแป้งเหรอคะยังไงอะคะพี่ปูนิ่ม
ร้านนี้เนี่ยเขาจะมีความพิถีพิถันในการนวดแป้งมากๆ มีการควบคุมปริมาณน้ำอย่างดี โดยจะค่อยๆเติมน้ำลงไปในขณะที่กำลังนวดแป้ง เพื่อให้ได้เนื้อแป้งที่เนียนและเข้ากันอย่างดีเลย รวมไปถึงการตัดเส้นของที่นี่เนี่ยก็พิถีพิถันเช่นกัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ใช้เครื่องตัดเส้น แต่ทุกเส้นที่ถูกตัดเนี่ยจะถูกตัดด้วยมืออย่างสวยงาม แล้วก็มีขนาดความยาวเท่ากันทุกเส้นเลยน้องเบน
จริงปะเนี่ยทุกเส้นเลยเหรอคะพี่ปูนิ่มมันได้จริงๆเหรอ
ถ้าให้วัดได้เลย เพราะว่าเท่ากันจริงๆ ที่นี่เนี่ยเขาเชื่อว่าทุกขั้นตอนจะส่งผลต่อคุณภาพแล้วก็รสชาติของเส้นโซบะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจทำอย่างดีที่สุดเลยแหละ ซึ่งพี่เนี่ย confirm เลยว่าเส้นร้านนี้เนี่ยอร่อยนุ่มจริงๆ เหนียวหนึบกำลังดี กินกับน้ำซุปร้อนๆ รสชาติหวานเค็มกำลังดี อร่อยสุดๆเลยน้องเบน
โอ้โหปังทั้งสองร้านเลยอ่ะพี่ปูนิ่มนี่ขนาดแค่ฟังนะคะยังรู้สึกเหมือนได้ฮีลใจจากความใส่ใจของเชฟทั้งสองร้านเลยอ่ะตอนนี้นะต่อให้โชคชะตาเบนจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเนี่ยเบนก็ไม่สนแล้วเบนจะไปกินโซบะแล้ว
<laughs> แล้วน้องเบนอะอยากไปกินร้านไหนมากกว่า วันนี้พี่ให้น้องเบนเลือกเลย
หืมงานยากอีกแล้วนะคะเนี่ยเลือกร้านอาหารเนี่ย
<laughs>
ร้านแรกเนี่ยเบนก็ว่าน่ากินนะคะอยากไปเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยกินโซบะเส้นสดเลยแต่ว่าไม่รู้ทำไมพอพี่ปูนิ่มพูดถึงร้านที่สองเนี่ยมันรู้สึกอุ่นใจแปลกๆค่ะ
อืมก็นั่นนะสินะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เราไปร้านมิซูโมริกันเนาะไปกินให้สบายใจ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆอ่ะก็จะเกิดขึ้นกับน้องเบนรับปีใหม่แน่นอน
โหยเบนก็ภาวนาให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเบนสักทีค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยเบนต้องมานั่งถอนหายใจให้พี่ปูนิ่มฟังอีกนะคะเฮ้
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเลิกถอนหายใจได้แล้ว งั้นวันนี้เนี่ยปูนิ่มขอพาน้องเบนไปกินข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่น้องเนี่ยจะเศร้าไปมากกว่านี้ ส่วนใครที่มีร้านเด็ดร้านดัง อยากร่วมแบ่งปันก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม SPACEBAR Podcast เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆจากพวกเรากันนะคะ วันนี้เนี่ยปูนิ่มกับน้องเบนเนี่ยก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย